กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับเราแวะมาเยี่ยมเฮียตีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ตอนแรกที่มานะครับพื้นที่ตรงนี้โอ้โหนะฮะอ้อยของเฮียยังต้นประมาณหัวเข่าผมเอง
ครับ
ผ่านมา 4 เดือน
ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างพี่เอกเห็นแล้วรู้สึกยังไง
โอ้สมบูรณ์แข็งแรงมากเลยครับน้องกบ โอ้
นะครับ4 เดือนที่ผ่านมาเฮียดูแลยังไงบ้างแล้วก็อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ครับแล้วก็ ให้น้ำตอนที่เรียนในครั้งแรกนะฮะ
ครับ
เราให้น้ำประมาณสัก3-4 วัน ครั้งหนึ่งตอนที่มันช่วงแล้งนะไม่งั้นมันจะข้ามแล้งไม่ไหว
ครับครับ
พอดีผมมีสระน้ำที่ว่าผมเรียนไว้วันก่อนนะฮะ
ที่เราไปดูกันมา
ใช่ใช่ฮะมีสระน้ำอยู่
ครับ
ก็พอดีฮะสระน้ำผมมี20 ไร่
ครับ
ก็พอดีข้ามแล้งพอดี ตอนนี้ก็ เมษามาสงกรานต์ฝนมันตกมาช่วยก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งครับ
ครับ นะครับการที่ฝนตกคือเรา
<laughs> ครับ
save ต้นทุนในเรื่องของที่เราสูบน้ำมาได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ใช่ ครับครับ
นะครับและอย่างการดูแลบำรุงดินการให้ปุ๋ยเนี่ยใช้ยังไง
ครับก็ตอนนี้นะฮะ เราไปปุ๋ยรองพื้นไว้ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่พอครบเข้า4 เดือนเนี่ยปุ๋ยชุดนั้นจะหมดแล้ว
อือฮึ อืม
เราต้องใส่ปุ๋ยรอบสองปุ๋ยแต่งหน้าเรียกปุ๋ยแต่งหน้านะฮะของมดเขียวเนี่ยผมสั่งหมดแล้วตอนนี้ครับ
ครับครับ ครับ อืมอือฮึ
ที่จะใส่ ในช่วง4 เดือนเนี่ยครับ
อืม
ครับ
นะครับก็คือตอนนี้ถือว่าอายุประมาณเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ประมาณ4 เดือน
4 เดือน
ครับ
นะครับพี่เอกเห็นแล้วยังไงบ้างลองวิจารณ์สิ
อ๋อพอดีเมื่อกี้เพิ่งได้คุยกับ เฮียตีจริงๆแล้วทางผอ.วีรชัยที่มาครั้งแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็บอกแล้วว่า
อือฮึ
แปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงใหม่
ครับ
นะครับเปิดดินใหม่เนี่ยมันจะได้ความร่วนซุยด้วยนะครับ
อืม อือฮึ
ยิ่งถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์ช่วยเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมอ
อือฮึ
และที่สำคัญก็คือ เกษตรกรหลายๆคน คิดว่าต้องใช้ยาฆ่าหญ้าเป็นหลัก
อืม
แต่เฮียตีนี่ไม่เลย
อ๋อ ไม่มีไม่
นี่นะ
ไม่มี
ครับ
ครับความแตกต่างมัน
อืม
ครับ
อย่างนี้
อือฮึอือฮึ
คือถึงแม้เนี่ยอ้อยเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับ
ครับ
บางคนอาจคิดมันไม่มีผลกระทบ
อือฮึอือฮึ
แต่จริงๆแล้วสายพันธุ์หญ้ากับอ้อยนี่ใกล้เคียงกัน
อืมอืมอืม
นะครับมันโดนมันจะชะงักไป
คือโดยสายพันธุ์ของมันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
หญ้ากับอ้อยเนี่ย
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว เราดูแล้วเอ๊ะไม่น่าจะใกล้เคียงแต่ด้วยสายพันธุ์ของมันอะใกล้เคียงกัน
<laughs> ใช่ครับเพราะฉะนั้นยาฆ่าหญ้าที่เราพยายามไปคุมหญ้าเนี่ยมันมีผลกับอ้อยด้วยมันแค่ชะงักแต่ของเฮีย
อืมอืม ครับ อืมอืม
ครับ
ตีนี่ใช้ พยายามลดตรงนี้ให้มากที่สุดใช้นะ
ใช่ครับ
สมมุติว่าเราใช้เคมีในการกำจัดหญ้านี่นะฮะผลร้ายแน่นอนที่บอกว่าส่งผลกระทบกับอ้อยเนี่ยส่งผลอย่างไรบ้าง
อ้อยเนี่ยมัน ปริมาณที่จะใช้กับยาฆ่าหญ้าเนี่ยจะทำให้ต้นหญ้าตาย
ครับ
นะครับ จะเฉาจะคุมหญ้า
อือฮึ
ต้นอ้อยจะชะงัก บางทีบางส่วนก็จะเหี่ยวแห้งเลย
อืมอืมอืม
นะครับ สักพักมันจะฟื้นนะครับ เพราะว่า
อือฮึ
ระบบรากของอ้อยเนี่ยลึกกว่าด้วยนะครับแต่แน่นอนมันจะมีส่วนที่
ครับครับ
ถูกดูดซึมเข้าไปในต้นอ้อย
อืม
เนี่ยมันจะเป็นผลในระยะยาวได้อีก
ครับผม
นะครับ
นะฮะอันนี้เฮียบอกว่าเป็นพันธุ์ที่เฮียก็นำมาเพาะเองปลูกเอง
เพาะเอง เมื่อปีที่แล้ว
นะ
พันธุ์อะไรครับ
เป็นกำแพงแสนเบอร์12นะ
กำแพงแสนเบอร์ 12
ฮะเขาเรียกอย่างนั้นนะฮะ ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับผมได้คุยกับเฮียก่อนหน้านี้นะครับบอกว่า 30-40 ไร่ที่ไปซื้อพันธุ์เข้ามาเนี่ย
ครับ
ไถทิ้งหมดเลยเหรอฮะ
ครับใช่ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าอย่างนี้ฮะเราไปซื้อพันธุ์เขามาเนี่ยเราไม่รู้ว่า พันธุ์เขาอายุกี่เดือน
อ๋อ
พันธุ์ข้ามปีเราก็ไม่รู้ตอ
กี่ตออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เลยฮะเขาบอกมาตอแรก8
อืม
เดือน9 เดือนเราซื้อเลย
อืม อืม
ไม่ขึ้นเลย
อืม
40 ไร่ <laughs>
40 ไร่นะครับผม
ขึ้นประหลอมประแหลม <laughs> เรา
นะฮะ
ไม่ต้องไถทิ้งนะฮะเดี๋ยวค่อยจะเอาพันธุ์ตัวเอง
นะ
ไปปลูกเดือนตุลาเนี่ยฮะ
ครับผม
รอต้นเนี้ย <laughs> ไปปลูก
นะครับผมในครั้งต่อไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูความภาคภูมิใจของเฮียซะหน่อยกันละกันเราไปดูกันละกันว่าต้นเนี่ยที่นักวิชาการบอกว่าแหมมันสมบูรณ์ได้ใจจริงๆแล้วว่ามันเป็นยังไงพันธุ์อ้อยที่ดีเป็นอย่างไรนะฮะอย่างไรถึงจะดูว่านี่แหละมันสมบูรณ์ติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888